ขอบคุณนะ คุณกลับไปเถอะ ฉันไม่ฆ่าตัวตายหรือทำอะไรโง่ๆหรอก
เอ้ย เฮ้ย
คุณจะทำอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนี่ครับ ถ้างั้นให้ผมนั่งเป็นเพื่อนคุณกันแล้วกันเนาะ
นี่คุณ คุณไม่เข้าใจเหรอว่าฉันอยากอยู่คนเดียวอะ
คุณรู้ไหม ว่าคนเราอะสามารถออกแบบตึกได้ ออกแบบสะพานได้ แม้แต่สวนเนี่ย คนเราก็สามารถออกแบบได้ คนเราสามารถออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ แต่ว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่ง ที่เราไม่สามารถออกแบบได้
ความรักเหรอ
ฮะคุณรู้ได้ไงเนี่ย ความรักก็เป็นส่วนหนึ่งครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณก็คือ ชีวิตต่างหากแหละครับ ที่เราไม่สามารถออกแบบได้
คุณมาบอกฉันทำไม
ผมก็แค่อยากจะบอกให้คุณรู้ว่า ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอปัญหาอะไรที่ทำให้คุณเสียใจ บางทีมันอาจจะเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กนิดเดียวของชีวิตของคุณที่คุณจะต้องเจอครับ มันก็แค่นั้นนะ โอเค everybody come on man คุณทำตามผมนะ ยื่นมือออกมาข้างหน้า แล้ว มาคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มา
นี่คุณกำลังจะทำอะไรเนี่ย
ก็ตอนนี้คุณกำลังเศร้าอยู่ไม่ใช่หรอ เราก็ต้องเริ่มจากการที่เปลี่ยนภาษากายของเราก่อนไง เห็นไหม เอามาทุกคนพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
คุณพอเถอะ จริงๆ
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกอ่ะฉันก็เห็นว่าคุณเป็นไลฟ์โค้ชนะ แต่พอดูคุณเต้นเมื่อกี้แล้วว่า ฉันนึกถึง ครูสอนเต้นแอโรบิกหน้าห้างอ่ะ
ผมไม่เหมือนไลฟ์โค้ชเลยเหรอ อ่ะหนึ่งสองสามสี่